ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ รวมไปถึงคุณณัตยาค่ะ
ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งพืชทางเลือกนะคะ ให้กับพี่น้องชาวสวนยางพาราค่ะ ซึ่งเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ที่บ้านลาตอซูแกค่ะ ได้โค่นยาง “ปลูกโกโก้” เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของจังหวัดยะลานะคะ
ค่ะ
ดูแลง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตระยะยาว แล้วก็รวมไปถึงรายได้ดีอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่สวนเกษตรผสมผสานนะคะของกะยะหรือว่าคุณรอปิยะนิหลง เนื้อที่กว่า 50 ไร่ค่ะ บนภูเขาบ้านลาตอซูแก ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เดิมนะคะเป็นพื้นที่ปลูกสวนยางเป็นอาชีพหลัก แต่ด้วยราคายางที่ตกต่ำทำให้รายได้ของเกษตรกรไม่เพียงพอต่อรายจ่าย จึงตัดสินใจโค่นต้นยางค่ะ แล้วก็รวมไปถึงหันมา “ปลูกโกโก้” พันธุ์ชุมพรนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนทุนและก็งบประมาณ และพันธุ์โกโก้จากการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาจำนวน 120 ต้น ปัจจุบันนะคะกะยะค่ะได้ต่อยอดดำเนินการปลูกเพิ่มเป็น 5,000 ต้นในเวลา 3 ปี ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจค่ะ หากดูแลอย่างดีเพียง 9 เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ไม่เกิน 2 ปีนะคะ ผลผลิตก็จะออกผลมาอย่างเต็มที่ ระยะเก็บเกี่ยว 15 วันต่อครั้งค่ะ ด้วยจำนวนแปลงที่หลายพันต้น ทำให้สามารถเก็บผลผลิตได้ทุกวัน มีรายได้ต่อวันหลายพันบาท ที่สำคัญนะคะ ดูแลไม่ยาก ราคาดี ราคาไม่ตก มีบริษัทรับซื้อที่แน่นอนค่ะ คือบริษัทปัตตานียูเนียน ส่งขายในกิโลกรัมละ 12 บาทนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีอายุปลูกกว่า 70 ปี เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาค่ะ ถือว่าเป็นพื้นที่นำร่องแห่งแรกของจังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะทางด้านของนายภาสกรปาละวันผู้ช่วยผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาก็บอกนะคะว่าเกษตรกรรายนี้ค่ะดำเนินการโค่นต้นยางแล้วปลูกทุเรียน “ปลูกโกโก้” เป็นการปลูกแทนแบบผสมผสานปัจจุบันการยางก็สนับสนุนค่ะส่งเสริมให้ปลูกผสมผสานและให้ทำแบบสวนยางยั่งยืนคือปลูกในสวนยางร่วมกับการปลูกยางพาราค่ะลดต้นยางลงให้เหลือประมาณ40ต้นต่อไร่ก็ได้ซึ่งก็จะเป็นไปตามความสมัครใจของเกษตรกรที่สำคัญต้องศึกษาเรื่องของตลาดโดยเฉพาะในเรื่องของสวนของกายะนี้นะคะต้องบอกว่านอกจากโกโก้พืชเศรษฐกิจใหม่แล้วก็ยังมีการปลูกทุเรียนเงาะลองกองมังคุดอีกด้วยซึ่งการปลูกโกโก้ของกายะค่ะก็ทำให้ครอบครัวมีรายได้อย่างมั่นคงแล้วนะคะก็ยังได้ชักชวนคนในชุมชนมาปลูกโกโก้แซมในสวนยางขับเคลื่อนให้คนในชุมชนได้มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหากคุณผู้ชมสนใจค่ะอยากเรียนรู้การปลูกโกโก้สามารถเข้าไปศึกษาได้เลยค่ะที่บ้านลาตอสุแกตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาหรือโทรไปสอบถามกายะก็ได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 0804319078 ค่ะ